สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้นไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรี วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี ที่นี่มีวัดคาทอลิกแห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าวัดแม่พระราชินีแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์บ้านสร้างครับ ชุมชนแห่งความเชื่อวัดราชินีแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านสร้าง เริ่มต้นเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หรือว่าเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ปีมาแล้วนะครับ โดยที่มีคริสตชนจากวัดแม่พระประจักษ์ที่ลูดอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทราและจากที่วัดอารักขเทวดาโคกวัด จังหวัดปราจีนบุรี ได้อพยพถิ่นฐานมาตั้งรกรากเพื่อประกอบอาชีพณบริเวณแห่งนี้นะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทหลวงฟิลิปศรีเจริญศรีประมง ได้มาเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสวัดอัครเทวดามีคาเอลจังหวัดปราจีนบุรี คุณพ่อได้ออกเดินทางมาติดตามเพื่อดูแลและอภิบาลคริสตชนต่างๆเหล่านั้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คุณพ่อได้สร้างวัดหลังแรกขึ้นด้วยไม้ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทหลวงยอแซฟวินเจริญวงศ์ได้มาเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสที่วัดอัครเทวดามีคาเอลจังหวัดปราจีนบุรี และท่านได้พบว่าวัดหลังแรกของชุมชนแห่งความเชื่อที่นี่มีอายุการใช้งานมาถึง สิบเก้า ปี มีสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และไม่สามารถใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณอีกต่อไป จึงได้ตัดสินใจ รื้อวัดหลังแรกนั้นลงและเตรียมการที่จะสร้างวัดหลังต่อไป ในเวลานั้นเองบาทหลวงฟรังซิสเดอซานสร้อยเจริญนาถได้รับหน้าที่เป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสวัดอัครเทวดามีคาเอลจังหวัดปราจีนบุรีได้เดินทางมาอภิบาลและดูแลกลุ่มคริสตชนที่นี่ โดยใช้บ้านของนายเจริญและนางกิมจูพัสดุเป็นที่ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทหลวงยอนบอสโกดำรงกู้ชาติได้มาเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสที่นี่ จึงได้ริเริ่มการสร้างวัดหลังที่สองก็คือวัดปัจจุบันที่เราได้เห็น วัดนี้มีอายุการใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ราชินีแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ เป็นชื่อที่คริสตชนนั้น ได้มอบเพื่อเป็นเกียรติแด่พระนางมารีเพราะพระนางนั้นได้ส่งเสริมให้บรรดาคริสตชนได้สวดสายประคำ โดยกำเนิดของสายประคำนั้นได้เริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ เมื่อนักบุญดอมินิกผู้ก่อตั้งคณะโดมินิกันประสบความล้มเหลวในการเทศนาสั่งสอนให้กับคนที่มีความเชื่อผิดๆได้กลับใจ ท่านจึงได้ไปสวดภาวนาจำศีลอดอาหารในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะเวลา สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ในช่วงเวลานั้นเองพระนางมารีได้เสด็จมาหาท่านพร้อมกับบรรดาทูตสวรรค์อีกสามองค์ มาสอนให้ท่านได้รู้จักการสวดสายพระคำและเมื่อท่านนักบุญดอมินิกได้สวดสายพระคำและไปเทศนาสั่งสอนให้กับคนที่มีความเชื่อผิดๆได้กลับใจ การสวดสายพระคำจึงเป็นที่แพร่หลาย ในระยะเวลาต่อมา เหตุการณ์ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือพระศาสนาจักรคาทอลิก ได้ทำการยุทธนาวี กับกองทัพของจักรวรรดิออตโตมัน โดยอาศัยความช่วยเหลือของพระนางมารีและการสวดสายประคำของคริสตชน ทำให้พระศาสนาจักรคาทอลิกได้รับชัยชนะในวันที่ เจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันห้ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในการรบทำให้พระสันตะปาปาปีโอที่ห้าได้ประกาศให้วันอาทิตย์ต้นเดือนตุลาคมเป็นวันฉลองแม่พระแห่งชัยชนะ สามปีต่อมาพระสันตะปาปาเกโกรีที่สิบสามได้เปลี่ยนชื่อเป็นวันฉลองแม่พระแห่งลูกประคำและสุดท้ายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม พระสันตะปาปาปีโอที่สิบ ได้ทรงประกาศ ให้ทุกวันที่เจ็ดตุลาคมของทุกปีเป็นวันระลึกถึงแม่พระแห่งลูกประคำ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Saints in Chan ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ